สวัสดีบารมีคนจน กลุ่มอาชีพที่ลงทะเบียนมากที่สุดเป็นอันดับต้นๆแต่ทว่าไม่ผ่านแม้แต่คนเดียวคืออาชีพอะไรเป็นอาชีพของท่านหรือเปล่ามาดูกันเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง ch10 บารมีคนจนข่าวสารเพื่อพี่น้องปวงชนแด่พ่อแม่พี่ป้าประชาชนผู้ยิ่งใหญ่ถ้าหากท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้กรุณาช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อให้ได้รับการแจ้งเตือนข่าวสารทุกครั้งนะครับ แล้วถ้าท่านคิดว่าใช่ช่วยกรุณากดแชร์ออกไปและอย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจบารมีคนจนด้วยนะครับอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยเพราะว่าถ้ามีข่าวสารอะไรมาใหม่ๆท่านก็จะได้รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆทุกครั้งจะได้ไม่พลาดสิทธิประโยชน์ของตัวท่านเองนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกลับมาพบกับผมนะครับบารมีคนจนข่าวสารเพื่อพี่น้องปวงชนแด่พ่อแม่พี่ป้าปวงประชาชนคนไทยผู้ยิ่งใหญ่ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่น้องบารมีก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการเยียวยาเงิน ห้าพัน บาท สาม เดือนเกี่ยวกับโครงการเราไม่ทิ้งกันนะครับผม ก็จะเป็นเกี่ยวกับการบอกว่ากลุ่มอาชีพที่ลงทะเบียนมากที่สุดเป็นอันดับต้นๆเนี่ยแต่ทว่าไม่ผ่านแม้แต่คนเดียวมันเป็นอาชีพอะไรแล้วท่านเนี่ยอยู่อาชีพนั้นหรือเปล่าเดี๋ยวเราเนี่ยมาไขคำตอบไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชมทุกท่านและถ้าหากว่าพี่น้องบารมีไม่อยากจะพลาดข่าวสารสาระความรู้ดีๆแบบนี้กรุณาช่วยกดติดตามและกดรูปกระดิ่งให้กับช่องบารมีคนจนเอาไว้ด้วยนะครับมาเชิญรับชมรับฟังข่าวสารสาระความรู้ดีๆกันได้เลยนะครับ กลุ่มอาชีพที่ลงทะเบียนมากที่สุดเป็นอันดับสองแต่ไม่ผ่านแม้แต่คนเดียว วันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา ห้านาฬิกาสามสิบสามนาทีเว็บไซต์มุมข่าวได้รายงานว่า เมื่อวันที่ เก้า เมษายน เพจไทยคู่ฟ้าได้โพสต์ข้อความโดยระบุว่า เปิดเกณฑ์คัดกรองผู้ได้รับสิทธิ์รับเงินช่วยเหลือ ห้าพัน บาทไทยคู่ฟ้ากระทรวงการคลังได้มีการเปิดเผยกลุ่มที่ได้รับสิทธิทั้งหมดรวม แปด ล้านคนอาชีพอิสระผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า และ สี่สิบ มีจำนวน ห้า ล้านคนอาชีพอิสระรับจ้างลูกจ้างชั่วคราวกิจการส่วนตัวค้าขายมีจำนวนประมาณ สาม ล้านคนในกลุ่มนี้จะครอบคลุมอาชีพรับจ้างทั่วไปค้าขายกลุ่มมีนายจ้างขับรถรับจ้างขายลอตเตอรี่มัคคุเทศก์และอาชีพอิสระอื่นๆซึ่งจะได้รับเงินงวดแรกอยู่จำนวน หนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่น คนจากผู้ลงทะเบียนทั้งหมด ยี่สิบสี่ล้านสองแสนแปดหมื่น คน จากการคัดกรองเพื่อหาตัวให้เจอพบชื่อที่ไม่ตรงกันอยู่ประมาณ สองแสนหกหมื่น คน และคนสละสิทธิ์อีกเป็นหลายแสนคนเลย จึงมีผู้ได้รับเงินงวดแรกราวๆ หนึ่งล้านสี่แสนคน กระทรวงการคลังกำหนดเป้าหมายโอนเงิน สาม วันรวมทั้งสิ้น หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นหกพันหกร้อยยี่สิบสอง คน ใกล้เคียงกับจำนวนคนที่คัดกรอง หนึ่งล้านสี่แสนคน และ แปด เมษายน หกสาม รวม สองแสนห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด คน เก้า เมษายน หกสาม รวม หกแสนสี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสาม คน สิบ เมษายน รวม ห้าแสนสามหมื่นเก้าสิบแปด คน ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นครับท่านผู้ชมทุกท่านจำนวนผู้ลงทะเบียนทั้ง แปด กลุ่มอาชีพ ปรากฏว่าอาชีพค้าขายออนไลน์ มีคนลงทะเบียนมากที่สุดเป็นอันดับที่สอง แต่ทว่าไม่มีผู้ผ่านเกณฑ์แม้แต่คนเดียว เพราะว่าไม่ได้รับผลกระทบโดยตรง ส่วนสำหรับผู้ผ่านการคัดกรองรอบแรก อย่างไรก็ตามใครที่ยังรอการตรวจสอบอยู่ก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับขอขอบพระคุณข้อมูลจากไทยคู่ฟ้า ขอบพระคุณข้อมูลดีๆจากมุมข่าว ลิงก์ข่าวลิงก์ที่มาจะอยู่ในรายละเอียด ท่านผู้ชมสามารถตามไปรับชมรับฟังกันได้นะครับ ก่อนจากกันขอเชิญรับฟังข่าวสารอื่นๆที่เกี่ยวข้องกันก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับ ลงทะเบียนรับเน็ตฟรี สิบ จิก มีอยู่สองกลุ่มที่ไม่เข้าเกณฑ์ รอ up speed เน็ตบ้าน หนึ่งร้อย เมก วันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาที เว็บไซต์ไทยรัฐออนไลน์ได้มีการรายงานว่า ลงทะเบียนรับเน็ตฟรีมีอยู่สองกลุ่มที่ไม่เข้าเกณฑ์ อดได้รับ สิบ จิก รอ up speed เน็ตบ้าน หนึ่งร้อย เมก ขณะที่กสทช. up speed เน็ตบ้านให้เป็น หนึ่งร้อย เมก ฟรี สามสิบ วัน จากกรณีที่ประชุมคณะกรรมการกองทุนวิจัยและพัฒนากิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคม เพื่อประโยชน์สาธารณะ วงเล็บ บอร์ดกองทุน กทปส ได้มีการเห็นชอบ แนวทางในการใช้เงินกองทุน กทปส เพื่อลดค่าภาระใช้จ่ายของประชาชนในภาวะวิกฤตของการระบาดของโรคไวรัสโควิดนี้ และก็เป็นการสนับสนุนนโยบายรัฐบาลให้อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ และเว้นระยะห่างสังคมหรือ Social Distancing ด้วยการให้ประชาชนได้ใช้อินเทอร์เน็ตบนมือถือเพิ่มอีก สิบ กิกะไบต์ ฟรีเป็นเวลา สามสิบ วัน ซึ่งประชาชนที่เข้าเกณฑ์ในการรับเพิ่มเน็ตฟรี สิบ กิกะไบต์ก็คือ เป็นผู้ที่ถือสัญชาติไทยเท่านั้น จำกัด หนึ่งคน หนึ่งสิทธิ์เท่านั้น วงเล็บจะมีโทรศัพท์มือถือกี่เบอร์ก็รับสิทธิ์ได้ หนึ่งสิทธิ์เท่านั้น ต้องลงทะเบียนซิมเปิดเบอร์มาภายใน สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสาม สำหรับกลุ่มคนที่ไม่เข้าเกณฑ์รับเน็ตฟรี สิบ กิกะไบต์ ก็คือ กลุ่มที่ใช้แพ็กเกจอินเทอร์เน็ตเกิน สิบ กิกะไบต์ หรือ Unlimited ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้ที่ใช้บริการรายเดือน กลุ่มเบอร์ที่จดทะเบียนในนามนิติบุคคล อย่างไรก็ตามสำหรับผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตบ้าน ผู้ให้บริการจะอัพสปีดเน็ตให้เป็น หนึ่งร้อย เมกะบิต ทันทีตั้งแต่วันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นระยะเวลา สามสิบ วัน โดยไม่ต้องกดขอรับสิทธิ์ตามเงื่อนไข คือ หนึ่ง คน หนึ่ง สิทธิ์ เช่นกัน ทั้งนี้สำหรับผู้ใช้บริการ เอ ดี เอส แอล และสายทองแดงจะอัพสปีดเน็ตให้สูงสุดเต็มประสิทธิภาพของอุปกรณ์ ส่วนผู้ใช้ไฟเบอร์ ถ้าความเร็วที่ใช้อยู่ไม่ถึง หนึ่งร้อย เมกะบิต จะอัพสปีดเน็ตให้เป็น หนึ่งร้อย เมกะบิต per second คลังแจกเงินเกษตรกร หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท พรุ่งนี้ ก็เมื่อวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาที เว็บไซต์ Post Today ได้มีการรายงานข่าวว่า กระทรวงการคลังเล็งแจกเงินเกษตรกร หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เก้า ล้านครัวเรือน เสนอครม.สัปดาห์หน้าก็ทางด้านคุณอุตตมะ สาวนายน ซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้มีการเปิดเผยในวันที่ สิบ เมษายน จะมีการหารือกับผู้บริหารธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร วงเล็บธกส เพื่อหาข้อสรุปมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า อีกครั้ง ก่อนเสนอให้คณะรัฐมนตรี วงเล็บครม.เห็นชอบโดยเร็วที่สุดซึ่งจากการหารือเบื้องต้นยังมีรายละเอียดต้องกลับไปพิจารณายังไม่ได้ข้อสรุป ก็ทางด้านคุณอภิรมย์ สุขประเสริฐ ซึ่งเป็นผู้จัดการธกส.ได้กล่าวว่าการหารือให้เงินช่วยเหลือเกษตรกรกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในวันที่ เก้า เมษายนยังไม่ได้ข้อสรุป เนื่องจากต้องไปทำรายละเอียดเพิ่มเติม ในประเด็นที่สำคัญมีสามเรื่องดังต่อไปนี้ หนึ่ง จะให้ความช่วยเหลือเป็นครัวเรือนและให้จำนวนกี่ครัวเรือน สอง ให้เงินช่วยเหลือครัวเรือนจำนวนเงินเท่าใดต่อครัวเรือน สาม วิธีการจ่ายเงินจะจ่ายกี่ครั้งหรือว่าครั้งเดียว ทั้งนี้การจ่ายเงินต้องคำนึงถึงงบประมาณจากพรก.กู้เงิน หนึ่งล้านล้านบาทให้อยู่ในส่วนของวงเงินช่วยเหลือเยียวยา หกแสนล้านบาทที่ดูแลทั้งด้านการสาธารณสุข อาชีพอิสระ และเกษตรกร ซึ่งคุณอภิรมย์ก็ยังได้มีการกล่าวต่ออีกนะครับว่ายังมีรายละเอียดต้องไปดูเพิ่มเติมว่ากลุ่มเกษตรกรที่ได้จะต้องไม่ซ้ำซ้อนกับอาชีพอิสระที่ได้รับเงิน ห้าพัน บาท ผ่านการลงทะเบียนทางเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันหรือไม่ เพราะในหลักการกระทรวงการคลังไม่ต้องให้มาตรการช่วยเหลือซ้ำซ้อนกัน เพราะว่าต้องกระจายการช่วยเหลือไปให้ถึงจำนวนคนมากที่สุด ก็สำหรับกลุ่มเกษตรกรที่จะได้รับเงินช่วยเหลือจะครอบคลุมทั้งหมดทั้งชาวนาชาวไร่ชาวสวนชาวประมงและปศุสัตว์ที่มีการลงทะเบียนไว้กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ประมาณเก้าล้านครัวเรือนโดยไม่จำเป็นต้องมาลงทะเบียนใหม่เพราะว่ากระทรวงเกษตรกรมีการขึ้นทะเบียนไว้หมดแล้วกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีส่วนเก็บตกบ้างนิดหน่อยเท่านั้น และส่วนสำหรับวันที่ สิบ เมษายนจะสรุปมาตรการได้แน่นอนหากจ่ายครอบครัวละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเหมือนอาชีพอิสระจำนวน เก้า ล้านครัวเรือนก็จะใช้เงินไม่เกิน หนึ่งจุดสาม แสนล้านบาทซึ่งเป็นการใช้เงินจากพรก.กู้เงินไม่ได้ใช้เงินของทางธนาคารโดยการจ่ายเงินก็จะจ่ายผ่านบัญชีธนาคารธกส ซึ่งเกษตรกรส่วนใหญ่เป็นลูกค้ามีบัญชีธนาคารทั้งหมดเหลือ สี่แสน ครัวเรือนที่ไม่มีบัญชีคุณอภิรมย์กล่าว คุณอภิรมย์นะครับก็ยังได้มีการกล่าวต่ออีกนะครับว่าในหลักการการช่วยเหลือคงไม่น่าได้เงินมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อครัวเรือนเพราะว่าเป็นมาตรการช่วยบรรเทาผลกระทบ และเกษตรกรแต่ละผลผลิตเช่นข้าวมันสำปะหลังข้าวโพดก็มีมาตรการช่วยเหลือโดยเฉพาะอยู่แล้วเช่นมาตรการประกันรายได้ ซึ่งเงินช่วยเหลือทั้งหมดจะอยู่ในวงเงิน หกแสนล้านบาทตามกรอบพรก.กู้เงิน หนึ่งล้านล้านบาท